กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ 18 รอ อาทิตย์ต่อมา ดาราจึงได้มีโอกาสมาเยี่ยมคู่มั่นสาว พายอาการดีขึ้นมากแล้ว หากแต่อีกฝ่ายยังไม่ได้รู้สึกตัวหรอก พายต้องอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิด ดาราได้รับอนุญาตให้เยี่ยมในเวลาที่จำกัด เธอนั่งลงข้างๆเขา หัวใจของดาราเจ็บปวดเจียนตาย น้ำตาไหลอาบแก้มเป็นสาย ร่างกายสั่นเทิม เมื่อภาพตรงหน้าคือ ผู้หญิงที่เธอรัก เขาแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมแล้ว บนใบหน้ามีอุปกรณ์หลายอย่างพันกันยุ่งเหยิง ผมบางส่วนของพายหายไป ตามลำตัวมีสายมากมายระยงระยางเต็มไปหมด มันดูน่าตกใจ จนดารารู้สึกใจหาย เธอไม่เคยคิดเลยว่า การที่เราอายุยังน้อย เราจะมีโอกาสได้พบกับเรื่องที่ไม่คาดฝันแบบนี้ ดาราคิดมาเสมอ ความตายมันอยู่ไกลจากเด็กอย่างเธอและพาย ถ้าพูดถึงความตาย เรามักจะคิดว่าเราแก่แล้วเราถึงจะตาย แต่นั่นไม่จริงหรอก ร่างของพายตรงหน้าคือหลักฐานชั้นดีที่ว่า ความตายอยู่ใกล้เราแค่เอื้อม <laughs> พี่พาย เขามาหาแล้วนะ เสียงของดารากลายเป็นสะอื้นเมื่อต้องเห็นภาพคนรักที่ไม่เหมือนก่อนหน้า วันนั้นเรายังบอกรักกันอยู่ วันนั้นดารายังอยู่ในอ้อมกอดของเขา วันนั้นดารายังบอกเขาว่า อย่าทิ้งเธอไป ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ พายห้ามทิ้งเธอเด็ดขาด เพราะดาราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา ตื่นมานะคะคุณดี ดารารออยู่นะ ถ้าพี่พายตื่นขึ้นมา ดาราจะตามใจพี่พายทุกอย่าง ประโยคร้องขอแสนธรรมดา แต่เจ็บจนแทบหายใจไม่ออก เมื่อต้องบอกกับคนที่ไม่รู้ว่า เจ้าตัวจะฟื้นขึ้นมาตอนไหน ถ้าพี่พายตื่นขึ้นมา เราแต่งงานกันเลยดีไหม ดาราไม่อยากปล่อยพี่พายไปไหนอีกแล้ว2 ปีที่ต้องห่างกันเพราะความเอาแต่ใจของดารา แล้วยังมาตอนนี้พายของเธอคงลำบาก อีกฝ่ายต้องอยู่ที่ไหนสักแห่ง และตอนนี้เจ้าตัวคงพยายามเต็มที่ในการเดินทางกลับมา มือเล็กเลื่อนไปกุมฝ่ามือขาวซีดของคนรัก ดารายกมือนั้นขึ้นมาเบาๆ ราวกับมันกำลังจะแตกสลายลงไปได้ ถ้าเกิดเธอแตะต้องมันแรงขึ้น ใบหน้าที่เปื้อนน้ำตาซบลงที่ฝ่ามือเขาอย่างอ่อนโยน กลับมาบ้านเรานะ กลับมาหาดารา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน พี่พายกลับมาหาเขานะ อย่าไปไหน เขารอตัวเองอยู่ ดาราบอกกับคนที่หลับไปไม่ได้สติ แม่บอกว่าพี่พายช่วยเธอให้รอดทว่าเขากลับไม่รอด ดาราอยากเสียสละเพื่อพี่พายบ้าง ดาราบอกกับอีกฝ่าย เธอใช้มือขาว เย็น และซีดของเขา เป็นที่พึ่งพิงให้กับตัวเองในตอนนี้ แม้แต่อ้อมกอดของมารดา มันก็อบอุ่นไม่เพียงพอแล้วสำหรับดารา สิ่งที่เธอต้องการก็คือ สัมผัสจากคนตรงหน้า พายผู้ซึ่งเหมือนลมหายใจของดารา พายผู้ซึ่งอยู่ด้วยทุกย่างก้าวของชีวิต ตั้งแต่จำความได้ พายอยู่ข้างดารามาเสมอ เป็นทุกสถานะของดารา แม้กระทั่งมารดาทั้งสองเอง ดาราก็ยังไม่ได้สนิทสนมเท่าเขา <laughs> ดาราขอโทษนะคะ ที่เป็นภาระของพี่พาย เพราะมารดาปิดเรื่องที่เขาโดนยิง ดาราจึงเข้าใจว่าพายหมดแรงหลังจากช่วยเหลือเธอ นั่นทำให้เขาจมน้ำลงไปอีกครั้ง <laughs> ดาราขอโทษนะ ดาราไม่ได้ตั้งใจจะเป็นตัวถ่วงของพี่พาย กลับมานะคะคนดี กลับมาหาดารา น้ำตาที่หล่นออกมาจากดวงตานั้น มันไหลลงไปสัมผัสกับมือซีดขาวของคนป่วยทว่าเจ้าของมือไม่มีทางได้รับรู้หรอกว่าผู้หญิงที่เขารัก และผู้หญิงที่เขามอบชีวิตให้นั้นกำลังร้องไห้ปานจะขาดใจตายแล้ว ต้องกลับมาหาเขานะ อย่าจากกันไปแบบนี้ ดาราไม่เอา ดารายังไม่พร้อม ดาราพร่ำกับดวงหน้าที่ยังไม่รับรู้อันใด ขอแค่ตัวกลับมา แค่กลับมาหาเขา ไม่ว่าจะเป็นยังไง เขารับได้หมด ดาราบอกกับพาย เธอลุกขึ้นไปกระซิบข้างๆหู พี่พาย กลับมาหาเขานะคนดี เขาจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน รอพายของเขา ดาราจูบลงที่พื้นที่ว่างที่ใบหน้าของอีกฝ่ายอย่างแสนรัก เธอสูดดมกลิ่นยาและสัมผัสที่เด่นชืดบนร่างกายของผู้หญิงที่เธอตกหลุมรัก พรุ่งนี้เขาจะมาไหม เขาจะมาหาทุกวันเลยนะ นั่นคือคำสัญญาของดารา เมื่อหมดเวลาเยี่ยมแล้ว เธอเองก็ต้องปฏิบัติตามกฎ ดาราหันมามองร่างผอมที่นอนนิ่ง ไม่ว่าพายจะเป็นยังไง จะไม่น่าดูแค่ไหน ทว่าพายก็ยังงดงามเสมอในสายตาของดารา แล้วจะมาหาอีกนะ อาการของพายดีวันดีคืน พร้อมกับแรงใจของพายอย่างดาราที่มาเยี่ยมทุกวันไม่เคยขาด เนื่องจากว่าดารามีบาดแผลตามตัวทำให้กองถ่ายต้องเลื่อนออกไปก่อน คีตาต่อรองกับคีรดาว่าเธอจะชดใช้ค่าเสียหาย รวมไปถึงขอยุติสัญญากับค่ายทว่าคีรดาไม่ได้ต้องการเงิน เจ้าของช่องต้องการดาราเป็นนักแสดงนำ และถ้ายังไม่พร้อม คีรดาไม่ได้มีปัญหา ทุกคนสามารถรอดาราได้เสมอ ดังนั้นดาราจึงเก็บตัวเงียบ ทางช่องให้ข้อมูลว่า ตอนนี้ดารากำลังประสบปัญหาทางด้านจิตใจอยู่ ขอความเป็นส่วนตัวให้กับนักแสดงสาว เหล่าแฟนคลับเองก็เคารพความเป็นส่วนตัวของเธอ ทางช่องหันมาดันเอมิลี่ป้อนงานเดี่ยวให้ตามคำร้องขอของคีตา เพื่อให้เอมิลี่มีงานทำในช่วงระหว่างที่ดาราพักฟื้น เช้าวันนี้ดารามาที่โรงพยาบาลพร้อมกับดอกไม้ พี่พายของเธออาการดีขึ้น สายต่างๆเหมือนถูกถอดออกไป เมื่อวานเขารู้สติ แต่ตอนนั้นดารากลับบ้านไปแล้ว วันนี้เธอตั้งใจมาหาเขาตั้งแต่เช้าตรู่ เธอนั่งลง มองร่างสูงที่หลับสนิท สีหน้าของพายดีขึ้น ไม่ได้ซีดและเหลืองเหมือนก่อนหน้า ดารานั่งลงข้างเตียง มองอัตราการเต้นหัวใจที่ปกติ เธอระบายยิ้ม ถ้าฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่ เธอจะพาพายไปวัด ไปทำบุญล้างซวยซะหน่อย เขามาแล้วนะ ดาราก้มกระซิบ และเมื่อดาราหย่อนก้นลงนั่ง คนป่วยเองก็ลืมตาขึ้น พี่พาย ดาราร้องตะโกน เธอถึงกับร้องไห้แล้ว จะเข้าไปกอดเขาแรงๆก็ไม่ได้ เนื่องจากกลัวว่าพายจะเจ็บ ตื่น แล้ว พายยังพูดไม่ชัด ทั้งไอและมีปัญหากับการใช้เสียง <laughs> พี่พาย ดาราดีใจจนน้ำตาไหล เธอจับมือเขามาแนบแก้ม ในที่สุด พี่พายก็ตื่นขึ้นมาแล้วนะคนดี ดาราอยากจะกรีดร้องดังๆ แต่เผอิญนี่เป็นโรงพยาบาลน่ะ เขาขอโทษนะ เขาขอโทษ ดาราพร่ำขอโทษพาย เพราะคิดว่าตัวเองคือสาเหตุที่ทำให้เขาเจ็บ ขีตาปิดข่าว ไม่ยินยอมให้เรื่องนี้ออกสื่อ แม้กระทั่งหน้าห้องของพายนั้น ยังมีคนดูแลความปลอดภัยยืนเต็มไปหมด ดาราไม่แน่ใจเหมือนกันว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเมื่อถามกับมารดาแล้ว ขีตาก็ตอบว่า กลัวว่าคนที่จะเล่นงานพวกเธอสองคน เป็นพวกลักพาตัวเพื่อเรียกค่าไถ่หรือไม่ก็เป็นศัตรูของคีตา ไม่ก็ศัตรูของคุณยายคิม ตอนแรกดาราไม่เชื่อ แต่พอมาพิจารณาแล้ว มันมีความเป็นไปได้สูง เพราะวันนั้นเราสองคนถูกล่าโดยรถบรรทุก ดารา พี่โอเค พายบอกแม้จะเจ็บไปทั้งร่างแต่เมื่อเห็นคนรักปลอดภัยพายคนนี้ก็หายเป็นห่วงพายกลัวว่าดาราจะได้รับความอันตรายไปด้วยเธอยกมือขึ้นลูบศีรษะของอีกฝ่ายหากแต่เมื่อมือที่เคยใช้ได้คล่องแคล่วกับหนักอึ้งยกจนเหนื่อยมันก็ไม่เป็นไปตามใจสุดท้ายพายจึงได้นอนนิ่งๆพายอยากจะปลอบใจน้องแทบแย่แต่เวลาพูดทีไรก็เหนื่อยจึงได้แต่นอนเฉยๆจนกระทั่งดาราหยุดร้องไห้พายจึงได้ยิ้มให้ ไม่เป็นไรแล้ว พี่ไม่ตาย เสียงแหบเอ่ยเบาๆกับดารา พี่พายไม่ตายหรอกเพราะเขาจะไม่ยอมให้พี่พายตาย พายยิ้มพร้อมทำตาปลือคล้ายๆคนที่เหนื่อยมาก ง่วงนอนเหรอคะงั้นนอนนะดาราจะนั่งเฝ้าตรงนี้คุณพยาบาลบอกว่าพี่พายดีขึ้นแล้วก็เลยย้ายมาห้องพิเศษเขาให้เฝ้าได้ตลอดเลยนะ ดารายิ้มแป้นหัวใจอบอุ่นและเต็มตื้นเป็นครั้งแรกตั้งแต่ฟื้นขึ้นมาจากอุบัติเหตุที่หัวใจของดารารู้สึกหายใจได้เต็มปอดไม่ได้รู้สึกหนักหรือว่าเจ็บปวดที่หัวใจอีกแล้ว นอนนะเขาจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน พายยิ้มพร้อมๆกับหลับตาลงรู้สึกสบายใจที่เห็นว่าคนรักของตัวเองยังอยู่รอดปลอดภัยอยู่ เมื่อวานช่วง2 ทุ่มพายตื่นขึ้นเองหลังจากที่ได้รับการถอดเครื่องช่วยหายใจออกเมื่อเช้าวันนี้คำแรกที่พายเปล่งเสียงก็คือดาราอยู่ที่ไหนสติของพายจำได้ว่าตัวเองกับคนรักประสบอุบัติเหตุพายจำได้ว่าตัวเองถูกยิงหากแต่ดาราล่ะหลังจากนั้นเป็นอย่างไรบ้างและพอรู้ว่าน้องปลอดภัยความห่วงทั้งหมดจึงได้หายไปเมื่ออาการของพายดีขึ้นจิตใจของดาราเองก็ดีขึ้นตามลำดับหลังเลิกเรียนหญิงสาวจะมานั่งเฝ้าพายที่โรงพยาบาลบางวันก็นอนกับคนป่วยทางผู้ใหญ่เองก็เปลี่ยนกันมาเฝ้าหากแต่คนเฝ้าหลักนั้นเห็นจะเป็นคู่มั่นคนสวย และด้วยว่าพายเป็นคนแข็งแรงมากแค่เพียงไม่นานนักพายก็สามารถกลับบ้านได้แล้ว ทุกคนในครอบครัวมารับที่โรงพยาบาลเนื่องจากดารามีสอบเธอจึงไม่ได้ไปรับคู่มั่นที่โรงพยาบาลแต่เมื่อสอบเสร็จเจ้าดาวน้อยก็รีบกลับเสียงเดินเร่งฝีเท้าเข้ามาในบ้านหลังเล็กๆของพายพวกผู้ใหญ่หันไปมองแล้วก็หัวเราะ เพราะเจ้าดาราตัวแสบของบ้านน่ะกำลังลากกระเป๋าสีชมพูมาด้วยทำราวกับเจ้าตัวจะไปพักผ่อน
ตายแล้วหลานยาย จะหนีตามเขาแล้วเหรอลูก
คุณยายคิมเอ่ยแซว นั่นสิแล้วนี่ถามเขาหรือยังว่าเขาจะให้อยู่ด้วยไหมคะ คุณดารินเองก็เสริม คนทั้งบ้านหัวเราะ ดาหวันแสนจะขำลูกสาว เพราะพบว่าดาราน่ะคลั่งรักหนักมาก เหมือนแม่ขีตาของดาราไม่มีผิดทว่าคนที่แซงหัวเราะพร้อมกับคนอื่นก็คือคีตา กระนั้นคีตาก็เก็บอาการจนมิด ไม่ยอมให้คนในบ้านรู้กับตัวเองหรอก คีตาบอกกับคนในบ้านว่าที่พายถูกยิงนั้น อาจเป็นเพราะคีตามีปัญหากับนักการเมืองบางกลุ่ม คีตาต้องเสาะหาว่าเธอเคยมีเรื่องกับใคร กลุ่มใด หรืออักษรย่อแบบไหนบ้าง ก็โกหกจนมั่วไปหมด สรุปแล้วคีตาอาจจะเป็นเป้าหมาย หากแต่การลงมือทำร้ายพายนั้น อาจจะเป็นคำเตือนของศัตรูที่คีตาคิดเอามาเองนั่นล่ะ ทุกคนในบ้านเอาแต่ตำหนิคีตา บอกว่าควรจัดการเรื่องนี้ให้เด็ดขาด คนไม่ได้ทำผิดได้แต่รับปาก คีตาทำทีเป็นหาทางจัดการ แต่ก็ขอร้องให้ทุกคนช่วยปกปิดดาราเอาไว้ เนื่องจากกลัวว่าลูกสาวจะโกรธตัวเอง คีตาต้องโกหกหลายต่อ โกหกหลายคน และจำไม่ได้แล้วว่า เธอโกหกอะไรไปบ้างวะ ก็ได้แต่ตามสถานการณ์ไปนั่นแหละ ด้านดาวหวันก็เอาแต่ถามว่าขีตาจัดการคนร้ายได้หรือยัง ขีตาก็เอาแต่ตอบว่า กำลังหาทางอยู่ อันที่จริงแล้ว ถ้าขีตาเป็นมาเฟีย เธอก็คงจัดการส่งคนไปเก็บคนร้าย แต่นี่ขีตาเป็นคนธรรมดาที่มีเงิน แล้วก็พอมีเส้นสายอยู่บ้าง จึงทำได้แค่หาคนมาป้องกันคนที่บ้านตัวเองนั่นล่ะ โธ่คุณยายแล้วก็ ดาราเขิน วางกระเป๋าสีชมพู เธอเดินไปนั่งลงข้างๆคู่มั่น ไม่นานเท่าไหร่ พี่พายของดาราก็แข็งแรงขึ้น พี่พายเขาขอมาอยู่ด้วยนะ เพราะว่าพี่พายต้องมีคนดูแลที่นี่นะคะ ดาหวันก็เลยกล่าว จะมาดูแลพี่เขา หรือจะให้พี่เขาดูแลล่ะคะลูกสาว ดาราค้อนมารดา จากนั้นก็ทำหน้างอน ก่อนจะคว้าแขนของพายไปกอด ดาราเป็นเมียพี่พายนะ ก็ต้องดูแลสามีสิคะ ผู้ใหญ่ทั้งสี่ได้แต่อึ้ง ทายาทตัวดีถึงขั้นตั้งตัวเป็นเมียเขาแล้ว โอ้โห แบบนี้เขาเรียกว่า เชื้อไม่ทิ้งแถว
ดารา ดารา
ดารา ดารา ทุกคนพูดพร้อมๆกัน ทำเอาดาราหัวคิกคัก ส่วนพายก้มหน้าด้วยความเขิน กลายเป็นว่าห้องรับแขกของบ้านภายในวันนี้ เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ พอสมาชิกอยู่กันพร้อมหน้า เรื่องทุกข์ก็จางหายไปทั้งหมด 6 โมงเย็นแม่บ้านลำเลียงอาหารมาที่บ้านของพายมีเลี้ยงต้อนรับการกลับมาของคนป่วยดาราเอาใจใส่สามียัดเยียดสถานะให้พี่พายเลยล่ะเธอเดินไปตักอาหารมาให้เขาทีละนิดทีละหน่อย พี่พายต้องกินให้หมดนะคะ พายทำหน้าลำบากใจอ้วนจะเป็นหมูอยู่แล้วเพราะว่าภรรยาเอาแต่ของอร่อยมาให้ทานนี่ล่ะ ไม่ต้องเลยน้ำหนักหายไปตั้งหลายกิโลดารากล่าวก่อนจะขยับเข้าไปหาจากนั้นเธอก็กระซิบว่า ถ้าพี่พายตัวผอมเราทำท่าแรงอุ้มติงไม่ได้นะดังนั้นต้องแข็งแรงแล้วก็ตัวโตๆ <coughs> พายถึงกับสำลักน้ำแม้นพายจะเป็นคนหื่นหากแต่เมื่ออยู่กับผู้ใหญ่ร่างสูงก็ต้องสำรวมกาย วาจาและใจ <coughs> คำว่าแรงอุ้มติงของดารานั้นทำเอาพายสำลักไม่ยอมหยุด ดารารีบเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดปากให้พร้อมๆกับทำสีหน้าเป็นห่วง ระวังหน่อยสิคะสำลักลงปอดแล้วจะลำบากเอานะ พายหน้าซีดเมื่อเจอสายตาของแม่ขีตามองมาก่อนจะขยับหนีแต่ดาราก็ขยับตามแต่ก่อนแม่ขีตาดีกับพายมากแต่ช่วงหลังๆตั้งแต่พายพาน้องไปเดทคุณแม่ขีตาก็มักจะมองพายแปลกๆมาค่ะ พี่เช็ดเองดีกว่า ไม่ได้ค่ะตัวเป็นสามีเขานะดาราจะดูแลเองดาราไม่สนใจสายตาใครทั้งนั้นนี่คู่มันดารานะคอยดูเถอะถ้าเรียนจบเมื่อไหร่ดาราจะขอพี่เขาแต่งงาน หลังจากรับประทานอาหารเสร็จพายถูกเรียกตัวให้ไปพบกับคีตาที่ห้องทำงานคุณแม่คีตานั่งรออยู่ก่อนแล้วสีหน้าค่อนข้างจะเคร่งเครียดพายรู้ดีว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันแสนลำบากใจคุณแม่คีตาบอกแล้วว่ายังไม่ได้บอกความจริงกับทุกคนหรอกถึงเรื่องประวัติของพายที่ผ่านมานั้นหากแต่คีตาบอกทุกคนไปว่าที่พายถูกยิงเป็นเพราะคีตาให้ไปทำงานเสี่ยงตายบางอย่างจากนั้นคู่แค้นจึงมาเอาคืนและให้พายบอกแก่ทุกคนว่าที่เจ็บหนักนั้นเป็นเพราะพาดาราขึ้นฝั่งจากนั้นก็หมดแรงไปอีกครั้ง พายเรื่องมันชักจะยุ่งแล้วนะ ขีตาลุกขึ้นในมือถือแก้ววิสกี้ปกติแล้วนานๆทีขีตาจะดื่มแต่วันนี้หัวใจหนักอึ้งไปด้วยความทุกข์ขีตาทำอะไรไม่ได้เธอไม่ใช่มาเฟียที่จะต่อกรกับมาเฟียได้นะ พายขอจัดการเองนะคะคุณแม่ เสียใจด้วยนะลูกแม่จำเป็นต้อง ขีตากระดกเหล้าจนหมดใบหน้าแดงก่ำนอนไม่หลับมานานแล้ว แม่อยากให้พายออกไปจากชีวิตของพี่รมรักษาเลิกกับดาราซะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ